สวัสดีครับกับผมนายนภนันท์ ทองชิต คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการ ยุบ วงจรของตัวต้านทานนะครับ นะครับขอให้ตัวต้านทานมาห้าตัวนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ ห้า นี้นะครับเรากำหนดได้เองเลยนะครับว่าเราจะใส่ตรงไหนเป็น R อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมายุบวงจรกันนะครับ ยุบวงจรนะครับเราก็จะมาใส่จุดกันก่อนนะครับ เราจะใส่จุดนะครับคือจุด B จุด C จุด D สามจุดนี้นะครับมันไม่ข้องเกี่ยวอะไรกันเลยนะครับแต่พอเรามาดูสามจุดข้างล่างนี้นะครับ A F E นะครับมันตรงนี้นะครับมันมันมันเป็นการลัดวงจรนะครับต่อแบบลัดวงจรดังนั้นจุด A จุด F จุด E จะกลายเป็นจุดเดียวกันนะครับเราก็จะได้จุดมาสี่จุดคือจุด B จุด C จุด D จุด A F E หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง อยู่ระหว่าง B กับ C เราก็ใส่อยู่ระหว่าง B กับ C อาร์ สอง อยู่ระหว่าง C กับ D เราก็ใส่ระหว่าง C กับ D อาร์ สาม อยู่ระหว่าง D กับ E เราก็ใส่ที่ระหว่าง D กับ E อาร์ สี่ อยู่ระหว่าง อาร์ สี่ คือตัวนี้นะครับอยู่ระหว่าง F กับ D เราก็ใส่ระหว่าง F กับ D นะครับ อาร์ สี่ ของเรา อาร์ ห้า นะครับ อาร์ ห้า ของเราอยู่ระหว่าง C กับ E เราก็ใส่บทที่ระหว่าง C กับ E นะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ เรายุบมาแล้วนะครับจากอัน ด้านนี้เราจะได้ภาพแบบนี้มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรายุบต่อนะครับเรายุบต่อได้แบบอนุกรม อนุกรม อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง สาม สี่ ทำไมตรงนี้เป็น อาร์ สอง สาม สี่ นะครับเดี๋ยวเรามาเรากลับไปดูกันเลยนะครับ คือตรงนี้นะครับต่อแบบขนานกันใช่ไหมครับ R อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ เราทำต่อแบบขนานตรงนี้กันก่อนนะครับเมื่อเราคิดเสร็จนะครับก็จะได้เป็น อาร์ สาม สี่ นะครับ อาร์ สาม สี่ นะครับก็จะต่อแบบอนุกรมกับ อาร์ สอง เมื่อเราคิดตรงนี้เสร็จนะครับเราก็มาดูตัวนี้นะครับมันมันต่ออแบบขนานกันอยู่นะครับ อาร์ สอง สาม สี่ มันต่อขนานกับ อาร์ ห้า อยู่นะครับ ดังนั้นเมื่อเราคิด ตรงนี้ คิด อาร์ สอง สาม สี่ กับ อาร์ ห้า เสร็จแล้วนะครับ เรามันก็จะเหลือ อาร์ หนึ่ง ซึ่งมันจะต่อกับต่อแบบอนุกรมกับ อาร์ สอง สาม สี่ นะครับ เราก็มาใช้สูตรซิกมา R เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง สาม สี่ ได้เลยครับเรายังไม่ดู อาร์ สอง สาม สี่ เราก็ไปหาเราทำภาคขยายไปหา อาร์ สอง สาม สี่ อาร์ สอง สาม สี่ นี้นั้นนะครับเกิดจากเอ่อเป็นการต่อแบบอนุกรม แบบขนานแบบขนานนะครับ เมื่อกี้ต่อแบบขนานจาก R สอง สาม สี่ กับ อาร์ ห้า นะครับ เราก็จะใช้สูตร หนึ่ง ส่วน R สอง สาม สี่ ห้า เท่ากับ หนึ่ง ส่วน R สอง สาม สี่ บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ ห้า แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ R สอง สาม สี่ นะครับ เรายังไม่รู้ ดังนั้นเราขยายมาอีกนะครับ ขยายมาเลยนะครับ แบบนี้ R สอง สาม สี่ นี่ครับ ได้จากการต่อแบบอนุกรมของ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม สี่ ใช่ไหมครับ ดังนั้นสูตรในในการ R R สอง สาม สี่ ก็คือ R สอง สาม สี่ เท่ากับ อาร์ สอง บวก อาร์ สาม สี่ แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ อาร์ สาม สี่ อ๋อเราขยายมาอีกนะครับ ระหว่าง อาร์ สาม สี่ อาร์ สาม สี่ นี้นะครับเราได้มาจากการต่อแบบขนานใช่ไหมครับ เมื่อตะกี้ที่อธิบายไปแล้ว การต่อแบบขนานก็จะมีสูตรว่า เศษ เศษหนึ่งส่วน R สาม สี่ เท่ากับหนึ่งส่วน R สาม บวกหนึ่งส่วน R สี่ เมื่อเราได้ R สาม สี่ มาแล้วนะครับ เราก็นำไปแทนในตรงนี้ก่อนแทน R สาม สี่ ในแทน R สาม สี่ ลงไปในนี้นะครับ ในที่เราหา R สอง สาม สี่ เมื่อเราได้ R สอง สาม สี่ มาแล้วนะครับ เราก็นำ R สอง สาม สี่ นะครับ มาแทนลง ใน ตัวนี้นะครับ ที่ที่เราหา R สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นเมื่อเราได้ R สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เราก็นำมาใช้งานได้เลยนะครับนำมาใช้งานตรงนี้นะครับ แล้วเราคิดแล้วก็จะได้คำตอบนะครับ